วันนี้ครับผมมีเรื่องที่น่าสนใจที่จะเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกับน้องๆนะครับหลายคนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเรียกพลของกองทัพอากาศ วันนี้นะครับผมได้เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการกองกำลังพลสำรอง และการสัสดีสำนักนโยบาย และบริหารกำลังพลกรมกำลังพลทหารอากาศครับขอต้อนรับนาวาอากาศเอกสมชายอ้นชนะครับ สวัสดีครับน้องอ้นครับ
สวัสดีครับพี่ปูครับ
ครับ ขอบคุณครับที่ให้เกียรติรายการตั้งแต่เช้านะครับวันนี้ประเด็นน่าสนใจเป็นเรื่องของการเรียกพลเพื่อฝึกวิชาทหาร
ครับผม
และเพื่อปฏิบัติราชการของกองทัพอากาศประจำปี 2566 ครับ อันนี้เนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับหลายท่านนะฮะและก็ต้องนะปฏิบัตินะครับตามกฎหมายด้วยนะครับนะต้องถามอย่างนี้ครับว่าความเป็นมาของการเรียกพลเพื่อฝึกวิชาทหารและเพื่อปฏิบัติราชการเนี่ยมันมีความเป็นมาอย่างไงครับน้องอ้นครับ
ใช่ครับ ครับขออนุญาตครับพี่ปูครับในส่วนของการดำเนินการเรียกพล เพื่อฝึกวิชาทหารครับพี่ปูครับแล้วก็การเรียกพลเพื่อปฏิบัติราชการเราปฏิบัติตาม
อืม
ข้อบังคับของกระทรวงกลาโหมครับ
อืมอืม อืมครับ
ว่าโดยการเตรียมพลนะครับพุทธศักราช 2515 ครับ
ครับ
แล้วก็พระราชบัญญัติกำลังพลสำรองนะครับ
อืม
พุทธศักราช 2558 ครับ
อืมอันนี้เป็นข้อบังคับของกลาโหม
โดย ใช่ครับ
ครับอืมอืม
แล้วก็ส่วนการ เรียกพลครับเราได้มีแบ่งประเภทการเรียกพลไว้5ประเภทครับ
อืม ครับอืม
ครับการเรียกพล1ครับเป็นการเรียกพลเพื่อการตรวจสอบครับ2เป็นการเรียกพลเพื่อ ฝึกวิชาทหารนะครับ
อืม
3เป็นการเรียกพลเพื่อปฏิบัติราชการ
ครับอืม
4การเรียกพลเพื่อทดลองความพรั่งพร้อมครับและ 5ครับการระดมพลครับ
อืม อืม
ต้องเรียน
ก็ต้องบอกว่านี่ห้าประเภทนี้ก็คือในส่วนของคนที่เคยมารับใช้ชาติใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ประเภทไหนต้องฟังดีๆเพราะว่านะครับในช่วงใกล้ๆเวลาที่จะเดือนเนี้ยพฤษภานะครับมิถุนากรกฎาเนี่ยจะต้องนะครับเข้ามารายงานตัวนะครับ
ใช่ครับ
มีข้อมูลสำคัญอะไรอีกฮะนะฮะ
ก็ ขออนุญาตเรียนพี่ปูงี้ครับก็ในส่วนของกองทัพอากาศครับก็
อืม
เราได้ดำเนินการเรียกพลมาอย่างต่อเนื่องครับก็เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช
อืมอืม
2516 ครับจนถึงปัจจุบันครับพี่ปูครับก็เราได้มีการเรียกพลรวมไปทั้งสิ้น
ครับ โอ้โห
84 ครั้ง
84 ครั้งอืมอืม
84 ครั้งครับก็ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเอาที่สำคัญตั้งแต่ปี
อืม อืม ครับอืม
60 ครับปี 60 เนี่ยเรามีการงานแสดงศักยภาพของกำลังสำรอง
ครับ อืม
ที่สป.ที่ศรีสมานครับ
อืมอืมอืม
เราก็ในส่วนของกองทัพอากาศครับเราโชว์ในชุดในเรื่องของการป้องกันฐานบิน
อ่า
ป้องกันฐานบินครับ
ครับน้องๆที่อยู่สังกัดเขาเรียกว่าอยู่อย
ใช่อย.ครับในส่วนของอย.ครับ
ครับอืม
ในส่วนของปี 61 ก็น่าสนใจครับเป็นการระดมสรรพกำลังที่พิษณุโลกครับ
ครับ อืมอืม
ก็ในส่วนนี้เราโชว์ในส่วนของการ เรื่องในเรื่องของภัยพิบัติในเรื่องของการดับไฟป่า
อืม ครับอืมอืม
ครับ ในส่วนนั้นเราก็เอากำลังสำรองเนี่ย
ครับ
มา ร่วมการฝึกด้วยนะครับ
ครับ
ในส่วนของปี 63 ก็สำคัญครับก็เรามีการเรียกกำลังพลสำรองเหล่าทหารแพทย์ครับ
อืม นี่พี่จำได้เรื่องของโควิด
ในส่วน ใช่โควิดเราก็เอาพวกหมอและพยาบาลก็มาช่วยดูแล
ครับ ก็เรียกว่าตบเท้ากันเข้ามาคึกคักทีเดียวนะครับเพื่อที่จะได้ช่วยกันนะดูแลพี่น้องประชาชนนะ
โอ้โหตอนนั้นครับ ใช่ครับ ครับครับก็ปี 64 พอดีโควิดแรงครับเราก็ไม่ได้ฝึกปี 65 เรามาฝึกอีกครั้งหนึ่งก็ฝึกที่พิษณุโลกแล้วก็ลพบุรีครับ
อืมอืม ครับ
แล้วก็ในปีนี้ครับปี
ครับ
66 ก็เราก็จะมาฝึก
อืม
กันที่กองบิน 5 แล้วก็
อืม
ที่กองบิน 21 นะครับ
ครับ ที่ข้อมูลที่เราทราบเนี่ยครับจะเห็นว่า น้องๆเหล่านี้นะครับมีศักยภาพนะ
ใช่ครับ
หลังจากที่รับใช้ชาติกับกองทัพอากาศแล้วออกไปตามวิถีของตัวเองเนี่ยกลับเข้ามาเนี่ยก็ต้องบอกว่าคึกคักนะ
ใช่ครับคึกคัก
แล้วก็มีหัวจิตหัวใจนะครับกลับอยากกลับมารับใช้ชาติอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับครับ
ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะวัตถุประสงค์นะของการเรียกพลเนี่ยเขาเรียกเพื่ออะไรนะครับเอาชัดๆเลยฟังแบบชัดๆนะ
ครับ เอาชัดๆครับพี่ปูครับก็ขออนุญาตแบ่งเป็นตามประเภทดีกว่าครับ
เออ อืม ครับ
มันจะได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับก็ในส่วนของการเรียกพลเนี่ยก็คือวัตถุประสงค์
อืม อืม
ของเรานะครับก็ถ้าเป็นในส่วนของการเรียกในการฝึกวิชาทหารนะครับก็ท่านผู้ชมครับก็ในส่วนของการเรียกพลเนี่ยก็เราจะเรียกกำลังพลสำรองในส่วนของประเภทในส่วนพลทหารนะครับพลทหารครับก็จะเข้ามาฝึกทบทวนวิชาทหารนะครับแล้วก็สร้างความคุ้นเคย
อืม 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 อืมอืมอืม อืมอืม อื
ในส่วนของอาวุธยุทโธปกรณ์
ม อืมอาจจะลืมเลือนไปแล้ว
ของกองทัพอากาศ ใช่เพราะว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพอากาศก็เราก็ทันสมัยปรับปรุงขึ้นทุกวันนะครับเพราะนั้น
อืม มีก็ทันสมัยขึ้นเรื่อยๆอืมครับ
คนที่กลับเข้ามาก็ได้ฝึก
อืมครับอืม
ปรือนะครับก็เราจะมีระยะเวลาการดำเนินการในการฝึกประมาณ5วันครับ
ครับอืม
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการเรียกพลเพื่อ
อืม
ปฏิบัติราชการนะครับในส่วนปฏิบัติราชการเนี่ยก็เป็นการเรียกพลสำรองประเภทนายทหารชั้นประทวนนะครับ
ครับ อืม
ก็จะมาฝึกปฏิบัติการในส่วนของสายวิทยาการ
อืม
แต่สายวิทยาการ
ครับ
ก็ขออนุญาตเรียนพี่ปูว่าสายวิทยาการ ที่เอามาฝึกก็จะเป็นพวก ยกตัวอย่างเช่น
อืม
ช่างอากาศ
ช่างอากาศอืม
สื่อสาร
สื่อสารอืม
สัมภวุธ
ครับอืม
หรือพวกช่างโยธา
อืมอันนี้คือเป็นเฉพาะทางของแต่ละบุคคลเลยนะฮะอืมอืมอืมนอกจากเรื่องของการฝึกนะครับตามประเภทที่นะครับท่านผู้อำนวยการกองกำลังพลสำรองและสวัสดิพูดถึงเนี่ยกองทัพอากาศยังมีการเพิ่มเติมนะ
นะครับเป็นต้นครับ ครับใช่ใช่ครับ
ที่จะปลูกฝังเรื่องของจิตสำนึกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก
อืมอืมอืม็
ในการฝึกทั้ง5วันของเราเนี่ยนอกจากที่เราจะฝึกในส่วนของ
อืม
ทหารก็ฝึกในเรื่องของการ ป้องกันฐานบินหรือว่าบรรเทาสาธารณภัยในส่วนของ
ครับ
ชั้นประทวนก็จะฝึกในสายวิการนอกจากนั้นเราก็ยังอบรมและเสริมสร้างครับให้เขาเนี่ยได้รับรู้ในส่วนของ
อืม อืมอืม
จิตสำนึกในความรักชาติ
ครับอืม
ความเป็นทหารนะครับความเป็นทหารแล้วก็
อืม
ความเป็นทหารอาชีพนะครับและความเสียสละในการเข้ามาปฏิบัติหน้าที่เมื่อมีเหตุจำเป็นครับครับครับ
อืม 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 ครับนะเหตุฉุกเฉินนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบรรเทาสาธารณภัย
ครับ
นะครับที่จะออกไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในหน้าจอเนี่ยครับก็เป็นภาพบรรยากาศ
ใช่ครับ
ในหลายๆปีที่ผ่านมานะครับที่น้องๆเหล่านี้กลับเข้ามารายงานตัวแล้วก็ฝึกวิชาทหารฝึกปฏิบัติราชการเพื่อสร้างความคุ้นเคยและก็เรียกว่าเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมีความทันสมัยแล้วก็ต้องพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่อยู่ตลอดเวลานะครับเอาละทีนี้นะครับคำถามข้อนี้สำคัญเพราะว่าจะเกี่ยวข้องกับหลายคนเพื่อที่จะได้มารายงานตัวเพราะว่าเขามีรายละเอียดออกมาแล้วนะครับว่าท่านเป็นประเภทพลทหารหรือประเภทนายทหารประทวนเนี่ยครับแต่จะต้องไปรายงานตัวที่ไหนอย่างไรอ้าวรายละเอียดเป็นไงครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ในส่วนของปีนี้ครับขออนุญาตเรียนพี่ปูว่าก็เราได้กำหนดในการเรียกพลนะครับในปีพุทธศักราช
ครับ
2566 ไว้ดังนี้ครับ
อืม อืม
1ครับก็คือเราก็จะมีการเรียกพลกำลังสำรองประเภทพลทหารครับเหล่าอย.นะครับ
ครับ อืม
สังกัดที่กองบิน 21 ก็คือ
21 คืออุบลอืมอืมอืม
อุบลครับอุบล 30 คนครับก็
อืม
เข้ามารับการฝึกอบรมทบทวนวิชาทหารนะครับเป็นเวลา 5 วันครับก็ตั้งแต่วันที่
ครับอืม
15 ถึง 19 พฤษภาคม
ครับ
2566 ครับ
ประเภทพลทหารเราอากาศโยธินนะ
ครับ ครับ
ก็มี21ที่อุบล 5 วันนะครับอืม
ครับแล้วก็อีก 2ครับก็เรียกอากาศโยธินครับแต่ว่าเราจะมาเรียกที่
อืม อืม
กองบิน 5 ครับกองบิน
อืม
5ครับ
จังหวัดประจวบอืม
ประจวบครับ 30 คนครับก็ระยะเวลาตั้งแต่วันที่
อืม
12 ถึง 16 มิถุนายนครับ
อืม อืม อืม
2566 ครับก็ใช้เวลา
ครับ
5 วันเหมือนกันครับ
ครับนี่คือ2ประเภทแรกนี่คือเป็นประเภทพลทหารนะฮะ
ครับ ครับ ส่วนสุดท้ายครับในปีนี้ที่เราจะเรียกก็เป็นเรียกกำลังสำรองประเภทในทหารประทวนครับก็ปีนี้เราจะเรียกในหลักของในส่วนของเหล่าช่างอากาศครับก็
ครับ อืม อืมอืม
มาเพื่อปฏิบัติราชการครับระยะ เวลาก็คือ 5 วันครับ 5 วันก็ตั้งแต่วันที่
อืม อืม
10 ถึง 14 กรกฎาคมครับ
ครับ
2566 ครับ
ครับก็ระยะเวลาไม่นานเลยนะ5วันเนี่ยครับ
ไม่นานครับ 5 วันครับ
ทีนี้นะครับถ้าไม่มาล่ะน้องอ้นครับจะมีอะไรมีผลกระทบอะไรกับตัวเองไหม
ก็ต้องเรียนท่านผู้ชมแล้วก็น้องๆครับก็ในส่วนของ
อืมอืม
การเรียกพลก็มันเป็นกฎหมายนะครับกฎหมายถ้าเผื่อไม่มาเนี่ย
อืม ครับอืมอืม นายจ้างนี่ก็ต้องให้การสนับสนุนด้วยใช่ไหม
ก็ต้องสนับสนุนครับต้องสนับสนุนครับ
มาเพราะฉะนั้นครับน้องๆครับนะคิดว่ากลับมาเจอเพื่อนๆนะกลับมาได้ทบทวนองค์ความรู้นะครับแล้วมีสิทธิต่างๆด้วยนะฮะที่จะดูแลน้องๆที่เข้ามาเพื่อฝึกปฏิบัตินะราชการหรือฝึกวิชาทหารเนี่ยมีสิทธิอะไรบ้างครับอืม
ใช่ครับใช่ครับ ครับก็ในส่วนของสิทธิที่กำลังพลสำรองที่เข้ามาฝึกกับเราครับที่จะได้รับก็ในเบื้องต้นเนี่ยก็คือเราจะมีค่าโดยสารยานพาหนะครับ 1,000 บาทครับ
อืมอืม อืม อืมอืม
ค่าเบี้ยเลี้ยงเดินทาง
อืม
480ครับ
ครับอืม
แล้วก็ค่าเลี้ยงดู240ต่อวันครับ
อืมอืม
แล้วก็ในเรื่องเครื่องแต่งกายต่างๆเราก็มีให้อาภรณ์ภัณฑ์ต่างๆครับในขณะ
อืม
เวลาที่มาเรียกพลเนี่ยเราก็มีให้ทุกอย่างครับ
ครับ ก็เรียกว่ามากับตัวกับหัวใจ
มาแต่ตัวครับมาแต่ตัวครับมา
นะครับทางกองทัพอากาศดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็
ใช่ครับใช่ครับ
ระยะเวลาอย่างที่ผมบอกกับ5วันไม่นานเลยก็คือ1สัปดาห์นะครับนะ
ครับไม่นานครับไม่นาน
ถือว่านะมาเปลี่ยนบรรยากาศนะมาเจอเพื่อนๆนะมาเจอที่ที่เคยอยู่นะครับนะผมเน้นย้ำอีกทีนะ3ประเภทนะครับที่เขาเตรียมจะเรียกพลน้องๆนะครับประเภทแรกประเภทพลทหารเหล่าอากาศโยธินอยู่ที่กองบิน
ใช่ครับ ครับ
21 จังหวัดอุบลราชธานีอันนี้คือระหว่าง 15-19 พฤษภาคมนะประเภทพลทหารเหล่าอากาศโยธินเช่นเดียวกันสังกัดกองบิน 5 อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ5วันเหมือนกันคือ 12-16 มิถุนายนและอีกประเภทหนึ่งประเภทนายทหารประทวนเหล่าช่างอากาศทุกภูมิลำเนาเลยนะครับ5 วันเช่นเดียวกันครับ
ครับ
10-14 กรกฎาคมนะครับนะอ้าวถ้ามีข้อสงสัยแหมฟังไม่ทันนะครับอยากจะถามเพิ่มเติมมีเบอร์ให้ไหม
ครับ มีครับมีครับก็ถ้ากำลังพลสำรองหรือว่าผู้ฟังทางบ้านครับมีข้อสงสัยครับสามารถติดต่อสอบถามที่หมายเลขโทรศัพท์ครับ
อืม
ครับ02 534 5743และ
ครับ
02 534 0739 ในวันและเวลาราชการครับ
ครับนะน้องๆคนไหนนะครับที่มีข้อสงสัยก็ยินดีครับมีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามให้นะครับ
ครับผม
แม่เสียดายเหลือเกินเวลาหมดแล้วครับน้องอ้นครับ
ครับ ครับ
ท้ายที่สุดนี้อยากจะฝากถึงผู้ชมรายการณขณะนี้ยังไงเชิญฮะ
ครับก็ ขอให้น้องๆครับกำลังพลสำรองครับที่ได้รับคำสั่งในการเรียกพลนะครับก็ขอให้ได้ไปรายงานตัวครับเพื่อไปรับราชการในทหารในการเรียกพล
อืม ครับอืม อืม
ตามวันเวลาและสถานที่ที่ได้แจ้งไว้ในคำสั่งเรียกพลนะครับ
อืม อืม ครับอืม
เพราะว่าขอได้อย่าหลีกเลี่ยงครับเพราะว่ามันเป็น
อืม
เนื่องจากว่ามันมีความผิดนะครับทางกฎหมายก็
อ่าอืม
ต้องบอกว่าท่านเป็นผู้โชคดีครับที่ได้เข้ามา
ครับ อ่า
ได้รับการฝึกในการเรียกพลเพราะว่าในกำลังพลสำรองของเราเนี่ยมีจำนวนมากครับแต่เราสามารถมา
อืม ครับ อืม
เรียกน้องมาการมาฝึกเนี่ยได้แต่ละปีเนี่ยก็มีจำกัดครับแต่ว่า
อืม ครับนะก็ต้องบอกว่า โอกาสเนี่ยไม่ได้เป็นโอกาสทุกคนนะครับนะก็ขอให้น้องภาคภูมิใจนะครับนะ
ใช่ใช่ใช่ ครับขอให้น้องครับ
วันนี้ขอบคุณนะครับน้องอ้นเป็นอย่างสูงครับที่มาให้ข้อมูลสำคัญวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับครับขอบคุณครับ
ผู้ชมครับทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องของการเรียกพลเพื่อฝึกวิชาทหารนะครับและเพื่อปฏิบัติราชการของกองทัพอากาศประจำปี 2566 ครับเน้นย้ำน้องๆอีกครั้งหนึ่งครับถ้าได้หนังสือนะครับเชิญไปนะครับก็อย่าได้รีรอรีบนะครับติดต่อมานะครับแล้วก็จะเข้ามาฝึกนะครับแล้วก็รวมถึงปฏิบัติราชการเพียงแค่ 5 วันเท่านั้นเองนะครับ
ครับผมครับ